สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ของช่อง Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้พี่จะพา FC มาดูทะเลกันค่ะ เราจะมาดูที่เราช้อนกุ้งกันนะคะทุกคน แต่ว่าพี่มาเจอคนตกปลาค่ะ เขาจะได้ปลาหรือเปล่า นี่ค่ะ FC โอ้โห เขาจัดระเบียบของไอ้ทะเลใหม่เลยนะคะนี่ เห็นไหม FC จากปีที่แล้วนี่มันไม่มีแบบนี้นะ ตอนนี้เขากำจัดออกเลย หรือว่าน้ำมันขึ้นมาถึงนี่เลยเหรอ ดูเหมือนน้ำมันขึ้นมาถึงนี่เลยนะคะ FC เห็นไหม ตรงนี้เมื่อก่อนนี้เป็ดมันจะมาวางไข่ตรงนี้นะคะ แต่นี่ดูเหมือนว่า โอ้โห น้ำมันถึงนี่เลยนะปีนี้ ดูค่ะ ทำให้เราเห็นโขดหิน สวยๆค่ะ แล้วก็ทำที่เดินตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เห็นเขาตกปลากันนะ เขาจะได้ปลาหรือเปล่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทะเลกัน โอ้โห สะอาดมาก สะอาดมากค่ะทุกคน นี่ถ้าใครได้ดูคลิปของ Wanapa Danmark นะคะ ก็จะจำตรงนี้ได้นะคะ ทุกคนว่าพี่นะมาช้อนกุ้งตรงนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้คงจะช้อนไม่ได้มั้ง ดูคลื่นมันแรงมากค่ะ หรือว่าน้องกุ้งเรานี่อาจจะยังไม่มานะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เขาก็ตกปลาอยู่ตรงนั้นนะ แต่พี่อยากจะไปดูฝั่งนั้นเหมือนกันนะ แต่พี่จอดรถตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตักตรงนี้ดูก่อนค่ะ ว่าน้องกุ้งของเรามาหรือยังเนาะ แต่ดูท่าทางเหมือนน้องกุ้งของเรายังไม่มาค่ะ แต่ว่าน้องเป็ดเราทำอะไรนั่นน่ะ เห็นน้องเป็ดของเราไหมคะ น้องเป็ดเรากินอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่กุ้งเรามาแล้วเหรอ เนี่ย เห็นไหมน้องเป็ดเรากินค่ะ น้องเป็ดเรากำลังกินอะไรไม่รู้ <laughs> เป็ดธรรมชาตินะคะ ไม่มีใครทำร้ายเขานะคะ ทุกคน ก็นี่ค่ะ เขาก็จะอยู่อย่างนี้กับคนเนาะ ไม่ต้องกลัว ถ้าเป็นบ้านเรานี่โดนล่าไปแล้วนะทุกคน แต่น้องก็กินอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะไปตักตรงมุมนั้นนะคะ ทุกคน ตรงสะพานที่พี่เคยตักนะคะนะ เห็นไหม เดี๋ยวพี่จะไปช้อนดูว่ากุ้งของเรามาหรือยัง แต่โอ้โห สาหร่ายทะเลตรงนี้นี่น่าตักมากค่ะ เห็นไหม ที่เขียวๆเนี่ยค่ะทุกคน นี่แหละเป็นที่กุ้งมันจะมาวางไข่ค่ะ แต่ว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ค่ะทุกคน เห็นไหม เนี่ยตรงสาหร่ายอย่างเงี้ยค่ะ เขียวๆอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน นี่แหละกุ้งมันจะมาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ นะ แต่ว่าดูไม่สะอาดเลยเห็นไหม นี่น้องเป็ดของเราก็จะหนีพี่แล้วนะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาช้อนตรงนี้กันหน่อยค่ะแต่ว่าแม้ตอนออกจากบ้านนี่แดดออกนะ แต่ตอนนี้แดดไม่ออกแล้วค่ะ นะ แดดไม่ออกแล้วแต่ถือว่ายังไม่สะอาดเท่าไหร่เลยเห็นไหม FC เนี่ยจะทำให้ลื่นนะแบบนี้นี่ เดี๋ยวไม่เป็นไรพี่น่ะ ใส่รองเท้ามาอย่างดีเลย นี่แหละค่ะตรงนี้แหละค่ะที่พี่จะช้อนกุ้งนะ นี่เห็นไหม FC จะมีที่ช้อนกุ้งให้พี่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าน้องกุ้งของเรามาหรือยังแต่โอ้โหสกปรกมากเลย สกปรกมากค่ะทุกคนเห็นไหม สาหร่ายทะเลค่ะสกปรกมากค่ะแสดงว่าน้องกุ้ง เรายังไม่มาค่ะนะ ถ้าสกปรกอย่างนี้น้องกุ้งเรายังไม่มาแน่นอน ถ้ามาก็มาอยู่ในรูนี้แน่ นี่ค่ะนี่เป็นตรงที่ พี่จะหากุ้งนะคะ FC แต่โอ้โหดูเหมือนจะลื่นว่ะ เดี๋ยวจะดูตรงนี้หน่อยนึง แต่ว่าเขาไม่เห็นเขาตกปลาเลยนี่ ปกติเขาจะมายืนตกปลากันตรงนั้นนะ FC แต่ช่วงนี้นี่คงจะลงไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ามันลื่น แต่พี่อยากจะลองดูตรงนี้สักตั้งหนึ่งค่ะ นะ FC แต่ว่ามันสกปรกเหลือเกินอะ เห็นไหม FC สกปรกมาก แสดงว่ากุ้งเรายังไม่มาหรอกค่ะ เนี่ยถ้าสกปรกอย่างเงี้ย เฮ้ย พี่เห็นแล้ว พี่เห็นอะไรวะเหมือนน้องกุ้งอ่ะ อุ้ยพี่เห็นน้องกุ้งแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าคลื่นมันแรงเกิน น้องกุ้งมาแล้ว FC เดี๋ยวพี่จะลองดูก่อนนะคะทุกคนพี่เห็นกุ้งแล้ว แต่ว่ามันยังสกปรกอยู่อะค่ะนะ มันยังสกปรกอยู่มันเลยทำให้เราไม่เห็นกุ้งค่ะ นะเพราะมันเป็นเหมือนไอ้นี่ไงสาหร่ายอะ สาหร่ายมันเยอะมากอุ้ยน้องกุ้งมันมาแล้ว โอ้ยมันเป็นเรือใหญ่มาหรือเปล่าวะ แต่เขาก็ตกปลาอยู่ฝั่งนั้นนะ FC เป็นโอ้ยถ้าคลื่นแบบนี้นี่ ไม่ได้ค่ะมันต้องรอสักพักหนึ่งค่ะทุกคน นะ ต้องรอสักพักหนึ่งก่อนเพราะว่า ถ้าคลื่นแบบนี้แล้วก็สกปรกอย่างนี้นี่ เราไม่เห็นน้องกุ้งแน่ เดี๋ยว พี่เหมือนจะเห็นแล้วอะ เห็นน้องกุ้งแล้วอะค่ะ แต่ว่ามันดูไม่ออกว่ามันเหมือนกับสาหร่ายเน่าอะนะแต่พี่อยากจะลองตักดูค่ะทุกคนเพราะพี่ก็นู่นค่ะ ไออุปกรณ์ของพี่เนาะพี่ก็เอามาแล้วนะพี่ก็อยากจะตักดูเหมือนกันนะ ว่า มันจะได้ไหมนะเดี๋ยวพี่จะตักดูสักอันหนึ่งเนาะสักครั้งหนึ่งเนาะทุกคนแต่ว่ามันสกปรกมากอะ่ะ ไม่อยากจะล้างแหเลย เดี๋ยวพี่จะวางของไว้นี่ก่อนค่ะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่พี่เคยมาช้อนกุ้งนะคะ ทุกคนก็ จะ มาเจอกันกับเพื่อนหรือฝรั่งเขาก็จะมาอาบแดดอยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครดูคลิปของ Wanapa นะคะ Denmark นะ ก็เข้าไปดูนะ ตอนที่พี่หากุ้งนะคะ ทุกคน ก็จะรู้ว่ายาย Wanapa ตักกุ้งยังไงนะ แต่คลื่นแรงขนาดนี้นี่ ไม่ได้เรื่องแน่ค่ะ แต่ว่า เขาตกปลาอยู่นั่นค่ะ เขาก็ยังตกได้นะ ถ้าเขาตกไม่ได้เขากลับแล้วค่ะ พี่ก็อยากจะตกเหมือนกันนะปลานะแต่พี่ต้องหาเบ็ดก่อนค่ะ แต่พี่มีเบ็ดอยู่ แต่ว่าเบ็ดของพี่นี่มันเก่าแล้วนะ แต่ว่าดูเหมือนกับมันสกปรกค่ะทุกคน มันสกปรกอ่ะ มันสาหร่ายทะเลมันยังไม่ขึ้นหมดอ่ะ ดูเหมือนสกปรกมากเลยเห็นไหม FC มันสกปรกมากเลย มันถ้าสกปรกอย่างนี้นี่กุ้ง ถึงมามันก็มาไม่เยอะหรอกค่ะนะ แล้วมันต้องนิ่งๆนะ นิ่งๆ แล้วก็สาหร่ายทะเลนี่ ต้องหายไปเลยนะ ต้องไม่มีสาหร่ายทะเลนะคะ มันถึงจะมีกุ้งให้เรานะ นี่ค่ะ ดูเหมือนท่าทางเหมือนจะ ไม่มีอ่ะนะ เดี๋ยวพี่จะลองตักดูสักแหหนึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพี่จะเอาลงคลิปเลยนะคะ ทุกคนนะ เราลองดูก่อนนะ ไม่อยากจะถ่ายคลิปค่ะ ถ้าตั้งนั่นแล้วมันจะไม่หมานเนาะ เดี๋ยวรอดูก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC บาย